แล้ววันนี้พี่เจนนี่ก็นำสูตรลับพิเศษของพี่เจนนี่ซึ่งไม่ได้บอกกับใครมาเลยนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเปิดตัวนั่นคือเจนนี่
ครับ
L-Glutathione นั่นเองนะคะ
ขวดสีชมพูขวดนี้
ขวดสีชมพูน่ารักเลยนะคะดูแบบสำหรับวัยรุ่นอยากขาวกระจ่างใส
อยากรู้ครับว่าความแตกต่างเนี่ยนะครับจากแอลกลูตาไทโอนนะฮะจากท้องตลาดเนี่ยอาจจะมีเยอะแยะมากมายอันนี้แตกต่างยังไงบ้าง
ค่ะ อ่ะ ใช่ ในท้องตลาดทั่วๆไปก็จะมีให้เห็นกันดาษดื่นนะคะแต่ว่าความแตกต่างไม่ยากเลยค่ะเพราะมันเป็นเจนนี่ L-Glutathione
โอ้ย
อย่าได้ยินชื่อพี่เจนนี่ก็รู้
แค่ชื่อก็แตกต่างแล้วนะคะ
ครับ
แล้วนะ
คือต้องบอกก่อนว่า L-Glutathione เนี่ยถือว่าเป็นสารตัวหนึ่งนะคะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสดูออร่าดูขาวแบบเป็นธรรมชาติสังเกตว่าเดี๋ยวนี้สาวๆชอบไปฉีดกลูตาไทโอน
ครับ
ที่มันเป็นสารสังเคราะห์ผสมวิตามินซีฉีดเข้าเส้นหลายคนอาจจะมีอาการเสียชีวิต
ค่ะ
โ
แล้ว
หนู
ห
ก็เกิดผื่นหายใจไม่ออกเกิด
เคยได้ยินอยู่
side effect ผลข้างเคียง
มันฉีดเข้าเส้นเลือดดำไงฮะอันตรายมากเลย
ถูกต้องมันได้ทำให้หัวใจเนี่ยอาจจะทำงานมากกว่าปกติซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้และหลายคนก็เลยมองว่าหันมากิน
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มันเป็นส่วนประกอบของ L-Glutathione นะคะซึ่งมันจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ไม่มีผลต่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย
ครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยเราก็นำ ingredient หรือว่า active ingredient
ค่ะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะคะแล้วถือว่าเป็น
โอ้โห
L-Glutathione ที่เราคัดสรรมาอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นเป็นเกรดพรีเมียมต้องดีที่สุด
อืม
แพงที่สุดเลิศที่สุดพรีเมียมที่สุดแต่เราไม่ได้ขายแพงที่สุดก็ L-Glutathione ตัวนี้นะคะเรายังมีส่วนประกอบที่สำคัญเราแถมให้อีกนั่นคือวิตามินซีที่สกัดมาจากผล acerola cherry เช่นกัน
อ๋อเป็นส่วนผสมอยู่ด้วย
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราจะช่วยเสริมสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์แล้วต้องบอกก่อนเสริมนิดนึงว่าวิตามินซีสามารถช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับ
ค่ะ
ใครเป็นหวัดไม่สบายบ่อยแล้วก็ฟึดฟัดฟึดฟัดแพ้ขนแมว
อืม ครับ
อืม
แพ้อากาศต่างๆถ้าคุณรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของการเป็นหวัดหรือว่า
อืม
ความเจ็บป่วย
แล้วก็เสริมในเรื่องของผิวคล้ำ
ค่ะ
ผิว
ผิวด่างดำต่างๆไม่สดใสนะครับคุณจะได้มีผิวที่กระจ่างใสไปด้วยนั่นเอง
ใช่ ถูกต้องใช่ แล้วอยากบอกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ปัญหาที่ผู้หญิงหลายคนเจอก็คือเรื่องของฝ้าแล้วก็กระนะคะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หญิงอายุประมาณ20กว่าก็เกิดฝ้าเกิดกระได้แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยไปพบแพทย์ไปยิงเลเซอร์นะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
คะแล้วก็ไปทำพวก เขาเรียกว่าการใช้คลื่นวิทยุ RF ต่างๆกับผิวหน้าทำให้ผิวเราเนี่ย sensitive กว่าปกติไม่เหมือนคนสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยผิวจะค่อนข้างแข็งแรงจนกระทั่ง
อ๋อ
ครับผม
ถึงอายุ 35 คอลลาเจนเริ่มแฟบลงเริ่มลดลงแต่เนี้ยเด็กบางคนเนี่ยเริ่มไปใช้ไอ้พวกรังสีต่างๆหรือว่าพวกการทำไอออนโตโฟโนเยอะเกินไปโดยที่ยังไม่ถึงวัยอันควรก็
ค่ะ อ่ะ
ครับ
เลยทำให้ผิวเราเนี่ย sensitive กว่าปกตินั่นการเกิดฝ้าเกิดกระเนี่ยก็ง่าย นะคะเป็นได้ตั้งแต่เด็กๆก็เลยต้องบอกกับสาวๆหลายๆคนว่าควรจะป้องกันเอาไว้นอกจากจะทาครีมกันแดดแล้วนะคะให้ทานเจนนี่
ครับ
L-Glutathione จะช่วยเสริมป้องกันให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่รบกวนการกระตุ้นของแสงแดดซึ่งผ่านไปสู่เมลานอไซต์หรือว่าเมลานินหรือว่าเม็ดสีของเราเนี่ยให้มันลอยตัวเกินปกติแล้วทำให้เกิดฝ้าเกิดกระได้
ครับ อ๋อ
ในอายุที่ยังไม่ควรจะเป็นฝ้าหรือกระเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เจนนี่ L-Glutathione ตอบโจทย์
ผู้หญิงหลายๆคนนะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนก็ทานผักทานปลาทานผลไม้แล้วก็ทานแบบพวกของแบบผลไม้ของดีๆบำรุงเยอะแยะมากมายเลยแต่ทำไมก็ผิวไม่เห็นผิวดีเหมือนพี่เจนนี่เลยอะคะ
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกรับประทานอาหารที่ ตามที่เราศึกษามาตอนสมัยเด็กๆวิชาสุขศึกษาแต่แน่นอนเดี๋ยวนี้สารพิษเยอะไหม
ค่ะ อ่า โอ้ใช่
เยอะนะผลไม้ต่างๆก็จะมีสารเคมี
ครับ
จากปุ๋ยที่ผ่านการเขาเรียกว่าฉีดพวกฆ่าเชื้อต่างๆโดยใช้ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้ผลของการดูดซึมของการใช้ประโยชน์ในพวกผักผลไม้ต่างๆเนี่ยเป็นไปได้น้อยแล้วก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตด้วยเพราะเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะคะเราก็เลยสรรหา
อ๋อ ค่ะ
ingredient ต่างๆนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าที่เราคัดสรรมาจากต่างประเทศหลายๆตัวเนี่ยนำมาบรรจุภัณฑ์อยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เจนนี่นำมาเสนอวันนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างปลอดภัยมีอย.รับรองนะคะมีเลขทะเบียนจดแจ้งเรียบร้อยนะคะ
อืม
ค่ะ
ใครที่สงสัยรายละเอียดข้อมูลเนี่ยสามารถโทรไปได้เลย
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันได้ผลชัดเจนอย่างนี้ก็อย่างที่พี่เจนนี่บอกแล้วว่า
ม
ค่ะ
เราคัดเกรดพรีเมียม
อ่า
อืม
คุณภาพดี
แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วย
แหม
จากธรรมชาติ
เออ จะบอกจากพี่เจนนี่เนี่ยก็ต้องดีดูดีปลอดภัยด้วยนะ
ปลอดภัยถูกต้อง ถูกต้อง คือต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนว่าโดยปกติเนี่ยเป็นเซเลบริตี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ครับ
ค่ะ
ถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยอาจจะขัดต่อผลประโยชน์ของผู้บริโภคเนี่ยเจนนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องถูกด่าถูกว่าเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อืม
เนี่ยแน่นอนพี่เจนนี่จะต้องทำอะไรให้มันถูกต้อง
ค่ะ
ให้มันปลอดภัยให้มันเห็นผลชัดเจนและข้อสำคัญคือคุณภาพต้อง
ค่ะ
ครับ
เหมาะสมกับสิ่งที่พี่เจนนี่นำมาเสนอด้วย
ค่ะ
อืมแล้วถ้าสนใจแล้วนะครับทำยังไงอะครับ
ค่ะ ไม่ยากค่ะคุณนพค่ะสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะตามรายละเอียดที่โชว์อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
นะครับรีบโทรไปนะครับเบอร์นะฮะทั้งหมดนั้นสามารถทำให้คุณนะครับมีสุขภาพที่ดีสวยรูปร่างดีไป
ค่ะ
เออ
พร้อมๆกันด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญสุดสวยของเรานะคะกับพี่เจนนี่หรือว่าพี่หมออ้อยนั่นเองค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะข
ครับผม
ะ
ขอบคุณครับ
อบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ